หล่อแล้ววันนี้หล่อแล้ว ตัดเมื่อวันเสาร์วันนี้วันจันทร์ สุดๆ ไปซื้อนะคะ ที่ร้านเสริมสวยนี่ค่ะ มีหลายคนไปเจอหลายคนเขาก็ไปซื้อปัตเตอร์เลียนตัดให้สามี อันนี้700กว่าบาท ไอ้นี้200กว่าบาท100กว่าบาท อันนี้20อันนี้25อันนี้20ดูจาก YouTube นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตัดผมให้สามี อุปกรณ์ในการตัดผม ทุกอย่างดูใน YouTube หมดเลย ช่วงพรกฉุกเฉิน ปิดร้านเสริมสวย ปิดร้านตัดผมวันนี้เจนเนี่ย ไม่ได้ทำผมเลย แต่ไม่ได้ลำบากสำหรับผู้หญิงรวบผมได้ สำหรับผู้ชายต้องตัดให้มันเรียบร้อย ก็เลย ต่อไปอาจจะต้องไม่ต้องเสียตังค่าตัดผมผู้ชายนะคะ นี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่ว่าทำให้เรา ลดค่าใช้จ่ายต่อไปข้างหน้าค่ะ ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะ อยู่บ้านเพื่อชาติ หยุดเชื้อเพื่อชาติ เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เราจะได้เป็นช่างตัดผม พ่อเราก็เป็นช่างตัดผม พ่อเราเป็นช่างตัดผมชาย 80 กว่าแล้วยังตัดอยู่เลยค่ะ ถึงตอนนี้บอกให้หยุดไม่ยอมหยุดชนเขาบอกว่า ให้เงินช่วยเหลือ 5,000 ยอมปิดร้าน แต่ไม่รู้พ่อได้หรือเปล่า เพราะว่าพ่อเป็นเกษตรกรด้วย ช่วยลุงยุทธนะคะ ช่วยลุงยุทธค่ะ ลุงยุทธทำเต็มที่ นายกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ สนับสนุนท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดผมกันค่ะ ช่วยๆกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ว่าในกล่องนี้มีอะไรมั่ง มีความสุขนะคะ จะได้ตัดผมอยู่กันมา30 กว่าปี มีความสุขที่ได้ตัดผมให้สามีค่ะ อยู่กันมา 30 กว่าปี วันนี้ได้ประลองฝีมือตัดผมให้เขา นี่ เขาเรียกว่าที่รองเนี่ย มีนะคะ เลข1เลข2เลข3มีสายชาร์จ น้ำมันใส่ ปัตเตอร์เลียน2ขวด นี่คือปัตเตอร์เลียนค่ะ ชาร์จถ่านเต็มแล้วไร้สาย เอานี้ออก เห็นไหมคะ รุ่นนี้มันจะบอกเปอร์เซ็นต์อะไรให้ด้วยค่ะ เริ่มแล้วนะคะ ดูวิดีโอจาก YouTube ค่ะ ไป
นะครับเว้นนิดนึงนะครับ
ลองข้างนี้ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วนะครับเริ่มนะครับ จับปัตเตอร์เลียนนะครับจุดที่หนึ่งนะครับ วางหวี 45 องศานะครับ ช้อนผมไม่ติดนะครับ งัดออกมาหนึ่งหวีครับ เห็นไหม หวีที่สองยกขึ้นมาครับยกขึ้นเราอย่าไปแนบขึ้นมาหมดนะหนึ่งก็แนบสองก็แนบสามก็แนบล้นหมดเลย นะครับหวีที่สองครับยก เห็นไหมครับ หวีที่สามโค้งขึ้นตามรูปศีรษะ นะครับเห็นขอบหรือยังครับ เริ่มเห็นรูปร่างแล้วเนาะ นะครับเห็นไหมครับลองคิดดูไล่มา
เนี่ยไม่งั้นหิงดูไม่ค่อยเห็น ฉีดก่อน
นี่ไงก็ดีนะ
ฉีดน้ำก่อน
นี่ฉีดตอนทีหลังสุดไม่ใช่เหรอฉีดตอนนี้เหรอ
เดี๋ยวดิ จะหวี อย่าเถียงช่างนะ อีกอย่างลืมเห็นไหมพอหวีเสร็จรู้เลยรูปทรงผมพี่ยังไง เนี่ยแบ่งทรงผมแบบเนี้ยเนี่ยเหมือนที่เขาบอกเลย แบ่งทรงผม ตอนนี้ผมเป็นแบบนี้นะคะก่อนตัด เดี๋ยวตัดเสร็จก็จะให้ดูอีกรอบนึง ติ๊ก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  ยอด ที่แสกข้างนี้ใช่ไหม
แสกข้างนี้
ใช่
ไม่ใช่แสกอีกข้างนึง
เสียข้างนี้
อืม
แต่หนีบผมก่อนไงผมนี้สำหรับไว้ซอย
แสกข้างใน
แสกข้างนี้
ไม่ใช่
แสกข้างไหน
ข้างนี้
ข้างนี้ บอกช่างสิ โอ้โดนแซวข้างบ้านก็แซวค่ะ ชั่วโมงจะเสร็จหรือเปล่า เริ่มแล้ว
นะครับเสร็จแล้วนะครับเริ่มนะครับ จับปัตเตอร์เลียนนะครับจุดที่1นะครับ วางหวี 45 องศานะครับ ช้อนผมไม่ติดนะ
ข้างไหนก็ตัดข้างนี้ก่อน
งัดออกมา1หวีครับ
เอาหยุด
ต้องไปตัดข้างนู้นก่อนนะ
ข้างนี้ขนาดข้างนี้เนี่ยข้างเดียวกัน
โอเค
ช้อนออกมา45 องศา ขึ้น ที่สองแล้วพี่ อีกนิดหนึ่ง เปิด
หวีที่2ยกขึ้นมาครับยกขึ้นเราอย่าไปแนบขึ้นมาหมดนะ1ก็แนบ2ก็แนบ3ก็แนบหล่นหมดเลย
ยกแล้ว
นะครับหวีที่2ครับยก เห็นไหมครับ หวีที่3โค้งขึ้นตามรูปศีรษะ นะครับ
โค้งขึ้นแล้ว
เห็นขอบหรือยังครับเริ่มเห็นรูปร่างแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับเห็นไหมครับลองหยิบ ไล่มา
เก็บไล่อีก
ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรา
ผมหญิงกับผมพี่ติดกันแล้ว
เก็บรายละเอียด นะครับ ตำแหน่งที่3ยกขึ้นครับ
ยกขึ้น
ลอยโค้งขึ้นมา นะครับแล้วเก็บรายละเอียดนะครับ
แล้วเก็บรายละเอียด
นะครับ เห็นไหมครับ สามแล้วตำแหน่งที่4ครับหลังใบหูนะครับขึ้นไป ขึ้นมาอะไรครับ
ถอยหลังเรา
จุดคุยนะครับอยู่ที่ กลางศีรษะด้านหลังนะครับ
โอ้ยหู
นะครับวางหวี
โอ้ยหู
45 องศาขึ้นมาต กลางเลยครับกำหนดความสูงอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่เกินนี้นะครับวางหวี
หมู
45 องศา งัดขึ้น นะครับ 45 องศานะ ไม่ใช่ว่า ตั้งอย่างนี้นะปื๊ดสูงลิบ นะครับ 45 องศา นะครับ วางขึ้นมานะครับ ถึงฐานแล้วบิดออกครับ
หยุด
บิดปัตเตอร์เลียนเข้าหาตัว
หยุด หยุด
เห็นไหมครับ
หยุดปัตเตอร์เลียนเข้าหาตัว ไม่ฉีดน้ำผมพี่ไม่เข้าหวี โอ้ขั้นตอนต่อไป
ไล่ออก
หญิงที่บอกว่ามันไม่ติดไงเขากลับหวีขึ้นอีกด้านหนึ่ง หวีเนี่ยเขาใช้ทั้งสองด้านจับด้านสันด้านบนขึ้นกับด้านข้างเอาใหม่ไหมทำให้ดู
อ่าเห็นแล้วด้านบนเนี่ยแบบเนี้ย
เออ เออหญิงไม่ต้องฉีดน้ำเออมันแล้วมันก็จะเข้าร่องผมเองเขาไม่ได้ฉีดน้ำเลย
เนี้ย เห็นอยู่
ที่มีหัวเดียวนะเว้ยจะไม่ได้มาสองหัวสามหัวมาทดลองไม่ได้นะเว้ย
รู้อะ
เสร็จแล้วใช้มุมปัตเตอร์เลียนเลยครับ
ดูดิเขาวางไอ้นั่นแบบไหน
เดี๋ยวเขากลับคืนนี้
นะครับ นี่นะ บิดมา
เฮ้ยอย่าแข็งแรงดิเจ๊
ยังไม่เปิดเครื่องเลย
ก็ยังไม่เปิดแต่อย่าจิ้มเนื้อแรงเนี่ยมันขูดอ่ะเหมือนใบมีดโกนอ่ะ
บิดตาม ไล่ย้อนเลย ตั้ง บิดออก โยก
ไม่ใช่ทิ่มเลย จะเลือดออก โอ้โห ก็ค่อยวางไปดิ หญิงมองตาพี่เห็นไหม ตามลงตามลง เออเรียบร้อยดี
ข้างนี้ข้างนี้
ผมข้างหลังมันเลย
ยังไม่เสร็จ
ไม่เห็น ไม่เห็น งอเข้าอีกงอเข้าอีกความลงลง กำลงคว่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 ำลง คว่ำลง ตรงนี้มันยังหนาไปหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำข้างขวาข้างหลังก่อน
นั่นแหละ หวีลองหวีลองหวี บอกสิ ตรงนี้มันเป็นเหลี่ยมอ่ะหญิงอย่าพึ่ง หญิงมาดูในรูปนี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นมันเป็นเหลี่ยมไหม
เห็น
นั่นเก็บเหลี่ยมมัน ถ้าหญิง ต้องใช้แบบนั้นใช่ใช่ ถ้ากดล่างนะมันจะเว้าเข้าไปเรื่อยๆมันต้องกดข้างบนลงมาหามัน อย่ากดแรงนะ เกณฑ์หวีอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นอย่าไปดันหวีลงไป มันก็จะแหว่งเข้าไปเรื่อยๆ มันจะหายหมดเลย
ยังมา เห็นไหม ขาดความมั่นใจอ่ะ เมื่อกี้ดี
มันหายเข้าไปเรื่อยๆ
หน่อยก็ไปเลยอ่ะพี่อ่ะบอกสิเมื่อกี้มันดีอยู่แล้ว เมื่อกี้มันดีอยู่เหมือนก้างนี้เลยหล่อเหมือนก้างนี้เลยพ้นเลย
เรื่อย
ข้างนี้สวยแล้วไม่ทำแล้ว นี่แบบนี้
ๆนี่ ไม่ใช่เยอะขนาดนั้น
ตอนนี้เขาสอนแบบนี้
ก็ค่อยๆไล่ไปแบบนั้นไป เอาจุดต่ำสุดเป็นตัวตั้ง ที่ขยับทีละนิดทีละนิดไปเรื่อย เมื่อกี้นี้ก็ยังทำละเอียดมานี่มาทำลวกๆ
ไม่ใช่ทำลวกๆพี่เป็นคนสั่งอ่ะ ทำของหญิงดีแล้วเมื่อกี้เนี่ย เสียเลยข้างนี้อ่ะ
ดูว่าฝีมือ กด
ข้างนี้ดีแล้วไม่ต้องมาทำแล้วนะ
เดี๋ยว
วิธีแก้ข้างนี้ต้องออกอย่าง ให้
ปล่อยปล่อยปล่อย
โอเคไหม แค่นี้โอเคมันจะได้ไม่เยอะ
เนี่ยหญิงจับเหมือนที่ช่างตัดผมก็จับถากลงแบบนี้ถากเบาๆนะเหมือนเหลาอะ อย่างนั้นแหละทำให้มันทั่วคราวนี้
หญิงไทยพี่ดู ก้มลงจะได้เห็นชัด
ทำอะไร
ถ่ายให้พี่ดูไง เสร็จแล้วค่ะ ฝีมือช่าง ครั้งแรกวันแรก30 กว่าปีที่อยู่ด้วยกัน ดีกว่านี้เขายังเอาเลย <laughs> ตัดตรงนี้นี่พระเอกในท้องเรื่อง โอ้ยโอ้ย เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมเห็น เสร็จแล้วค่ะ30 กว่าปี โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะ ช่วงโควิดต้องช่วยกันประหยัด โอเค <laughs> หล่อแล้ววันนี้หล่อแล้ว ตัดเมื่อวันเสาร์วันนี้วันจันทร์ สุดๆ เย้ ตัดผมเสร็จแล้ว มีความสุขที่สุด เลียนแบบพ่อ หมอนวานิชพันธ์